แต่คนละกรามขอปล่อยตามตามวาสนา
โอ้ตามว่าวาสนาของตายมาแล้ว
พี่ไม่ปริญญาวันละตามองหน้าทำเมิ
ในสุดสัญญา วันตามองหน้าทำเมิน
น ลืมได้ลืมไปแน่ๆลืมไปลืมได้
ลืมไปเอ้า ลืมไปแล้วมึงได้ก็จะ
ก็เชิญ พี่โจร
พี่โจรฮะ
คนไร้เงินเดินยำต้องน้องบอกว่าโต
จะไรเงิน เดินจะต้องเดินก็บอกว่าโจรเอ้า
กอดกับคนจนนะ
ดอก หน้ามนละมองบนมาเมน
มนละน้องบอกว่าเหม็น นะ กอดคนจี
จานที่เมน
เบ ล
เนื้อเย็นและนอนเล่นตามคลอง
เนื้อเย็นใจเต้ดาโต ชื่นอกชื่นใจนะ
ใจ
ชื่นใจผัวไม่เป็นโล
ใหม่อะตอนนั้นโล
ตกเย็น นั่งเม
แล้วนี่
โค ก็อย่างนี้เลยเรื่องพี่ชาวนา
เอานะ นี่มันต้องเส้นนี้
แม่ปูไข่ไก่รอง
ฮึบ ไก่ลง
น้องคงมีไข่เต็มคอง
เฮ้ยไก่เต็มคอง
เวไข่ไปตามลำคลองน้ำนองรอยร่องท่าลา
เธอต้องไก่ลง ไว้ลงทารา
ไข่ก็เต็มตัว
เต็มตัวเต็มตัวรับรู้ว่าข้าไม่มา
เต็มตัวละผัวก็ ไม่มา น่าอายและ
อ้าวมันต้องเสียงนี้
รักใครนะ
ขายหน้าแม่ปู่เจ้าเป็นดารากลางปลา
แม่ปูจ้า กลางแปลง
สิ้นสุดกัน
กันที
ที น้องมีผัวไม่ไปนาน
มีแล้วผัวใหม่ไปนาน
และไม่ดอกทอตาหวานให้ทานละกระนุนบุญแรง
บอกว่า นนานแล้วเธอนุนกุล แรง
เอา
แม่นางไก่ลงนาจากดงวังจะส่องแสงถูกกินจน
เมื่อยแล้ว
จนสิ้นแรงไม่ยังต้องเดินลอย
สิ้นแร งแสงเลยน้อยเดินตามซอยโส
ดู
มโสม สิ้นสุดกันละทีน้องมี
มี
อ่า
ผัวไม่
แล้วผัวใหม่ไป
ไง
ไปนา
นา
เป็นดนตรีได้หมดอ่ะ
น
น
ไม่ดอกคอตาหวานและให้ทานละกระนุนบุญแรง
ตาวาน นานก็นุน แรง
ไม่นางไก่ลง นาจากดงระวังจะต้องแส
ต้องเริ่มบอกส่งแส
ง
ง
ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโส
จนสิ้นแรงแล้วแสงก็ลอย ตรง
มโสม